กูยังเบลอร์ สองแล้ว
คุณออมยุใส คุณออมยุใสคุณบัวลอยยุใส
ไม่รู้ใส่ แบบเยี่ยมเลยแค่นี้
เฮ้ยได้บอร์เดอร์ ไม่มีคนกดแบนเลยสะ
อืม
พับจอหมดเลยพับจอเกมมิ่ง
เออ เด็กพับจอ
แต่ตัวสุดท้ายก็คือแบ็กเบียร์ เออว่ะตัวกันนี่มึงจะเล่นแบ็กเบียร์ไหม
ไม่เบียด ไม่เบียดถูกแบนเฉย
ไม่โดน
ทำไมมันถึงไม่โดนวะ
จะเล่นมาเวลิก
จริงๆมันต้องโดนแล้วนะ เอาเล่นมาเล่นทำไมเนี่ยว่าจะเล่นแบ็คเบียด
กูไม่เล่น ด่านนี้แบ็กเบียร์
ไม่มึงไม่เล่น
มึงต้องวิ่งชาร์จอย่างเดียว
เออ
Need to use your drone to locate a bomb.
เออมีตัวใหม่ด้วยมีสโคโปสตัวหุ่นยนต์
อืม
มีวิจิล
มีลุกปะ
เสียงเหมือนวอลคอรี่เลย ด็อกด็อกด็อกเป็นด็อก มีด็อกด้วย
10 seconds.
เยเกอร์
Insertion in 5 seconds. A bomb must be located and defused.
เฮ้ยสปอนพิกสปอนพิก หน้าต่าง อ่ะแต่ไม่มีใครเกิดฝั่งนั้นเลย สงสารเวทนาอีกแล้ว
โอ้ย
สวยพี่เก กูยังไม่เปิดข้าง
ตัวโล่ไม่ยืน กันให้เพื่อนเราใครเล่น ตัวโล่วะ
ๆโอ้ฝั่ง
ใครเล่นตัวโล่ไอสัตว์
You have located a bomb.
วีจิววันช็อตนัดเดียว
อืมอยู่ฝั่งไหน
มีตัวอยู่น้ำพุมีตัวอยู่น้ำพุ วิจิววิ่งไปแล้ว มึงเล่น
You have dropped the defuser.
มึงเล่นตัวปืนกลดีๆได้ไหมมึงเล่นกันสอง คนอะ
Down to one friendly.
มึงคอมโบกับใครไม่ได้เนี่ย ไม่มีคนดูกล้องเลย เออตายแล้วแชร์กล้องด้วย
มาก
มันไม่มีเขามาพอดี มันหลบอยู่ข้างในกันข้างหลังกันหมด ไปจี้วันช็อตอะ มีตัวอยู่น้ำพุตัวหนึ่ง มีตัวกระโดดอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงแท่นอะ นั่นแหละ
We have been eliminated.
ข้างบน ไม่เห็นคางกู
มึงเล่นตัวปืนกลดีๆเรามึงไม่ต้องคอมโบกับเพื่อนหรอก
อะไร ชื่อ
อย่าเลิกเบียวไซสัตว์
มึงไม่ใส่ไม่ดี เป็นตัวดีๆก็ได้ชื่อจี้จังนี่
เออ กดกันสองคนคิดว่ามึงเป็นใครไอ้สัตว์ ไม่ได้เลยกดห้า
กูเป็นนักศึกษานักล่าปริญญา
นักล่าหี
เลยตัดขึ้นมาไอ้ชุย
We need to locate a bomb.
ลูกหลา นเขา
Be advised your drone has located a bomb.
ชนไก่ รวมเช้าศาสตร์กษัตริย์ของไทย มีมิล่า มีหมอ ไอ้หมอ ทางกูเล่นทวิตดีกว่ามันมี
ไอ้หมอ เปรียบตัวเฉย
เล่นทวิชดีกว่ามันมีมิล่าไง
Insertion in 10 seconds.
มีไมโซด้วย เอามันให้ได้กูมีสแกนมัน
5 seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
มีแคสเซิลด้วยเหมือนไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่มั้ง
ระวังสปอนปีก เออหัวแตก โดนใครว่าเกือบยิงแตก
โทษกูมันจะยิงแตกทำไมล่ะ
โอ้ยควาย
อืม
แล้วมึงเปิดรูตรงนี้ไอ้เหี้ย โดนอ้อมหลังสัตว์ชุดแม่
Breaching sequence activated.
เคลียร์มิล่าได้ยัง
ยังเขียนไม่ได้เลย มันมีนิ้วอะ
ไอ้เหี้ยกูกดยิงรอเลยเอาลูกหัวมารับลูกปืนแล้วกัน
ได้แล้วหนึ่ง
ขอโดนหน่อย พีเคโดนยัง
ยัง
โดนเสร็จแล้วใช่ไหม
ตัวเสร็จแล้วแตกหมดแล้ว
กูขอดูก่อน ใน site A เคลียร์ A เคลียร์ B เคลียร์
ไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์หรอ ตรงไหนอะ มีแต่กล้องอะเมโทรอยู่ไหน
หลังอยู่ฮอลเวย์ฮอลเวย์ แพนได้ไหม คุณวีขวาตึขวามือขวามือมีตัวอยู่ขวา เออโดดเข้าไปเคลียร์โดดเข้าไปเคลียร์นั่นแหละมีตัวอยู่ขวาระวัง ไม่ hallway hallway ยาว hallway ยาว hallway เออนั่นแหละแพนเลย
15 seconds left. Protected at all costs. One Op 4 remaining. Op 4 eliminated.
เมื่อกี้กูมา กูออกจาก hallway มาไปอยู่ตรงไหนของ hallway
มันเนี่ยเห็นไหมลานข้างหน้าเนี่ย นอก site เนี่ย
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูก็ส่องอยู่ มันอยู่ข้างบนใช่ไหมมันโดดลงมาเหรอ
ไม่มันแอบอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
เหรอทำไมกูไม่เห็นวะ
มัน มึงเข้าไปในห้องเล็กใช่ไหม ห้องเล็กปุ๊บมันจะมีไอ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะ เล่นฟิลดีกว่าข้างบนไม่มีคนเล่นเลย ห้องเล็กที่เราดันเข้าไปเมื่อกี้มันจะมีซอฟต์บอลอยู่ข้างขวาใช่ไหม
อ่า อืม
เออมันแอบชิดนั่นแหละ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วนิ่งจัดเลย
แอบอยู่ตรงนั้นเลยไม่มีโดรนไม่มีอะไรส่องเลย เหลือจะเชื่อ
อืม
Need to use your drone to locate a bomb.
มันก็นิ่งเกิน อยู่สองตัวเลยเหรอ
มีวอลคารี่ตัวเดียว
Your drone has found a bomb.
ไม่โดนหรอกว่ะ
มีลุกตัวสุดท้ายใครเอ่ย มาโชมั้ง
10 seconds to go.
มึงไปข้างบนกับกูไหมมึงเล่นตัวอะไร
Insertion in 5 seconds.
เริ่มฟิว เฮ้ย
ฟิวกุนฟิวดักกู้ไอ้สัตว์
หืมจะเปลี่ยน เอ้ยไม่ใช่กูเล่น
Located a bomb.
เอท
Make your way to its location and defuse it.
You have dropped the defuser. The defuser is now secured. The defuser is no longer in your possession.
เคลียร์ว่ะ
โอ้ยสัตว์โดนนึกว่าหัวคนไอ้เหี้ยโดนใครวะ อย่ายิงเปล่าไม่เชื่อมึงหรอก
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ยจะยิงกูทำไม
ไอ้หานี่นั่งอยู่มุมเดิมเลยไม่จำ จัดไปหัวคม
โอ้ยไม่โดน มีข้างล่างตัวนึง
ๆแต่เลย
มันบอกว่า one in server มึงก็ยังจะถือไปพวกพี่
กูเห็นแล้วแต่กระสุนกูหมด
One friendly operator remaining.
หลังมิล่า
มิล่า
เคมอ
มิล่า
ตั้งเคมอไว้เอาระเบิดไปบุ้มมัน
อย่า พีคแบบนั้น
We have been eliminated.
ก็บอกมิล่าล่า มันจะไปพลิก พลิก
มาเรา
ควย
ด่านนี้มันด่านตั้งรับ
ระเบิดมีก็ไม่ใช้
เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น
ไอ้เหี้ยโง่นี่กูเก๋
นี่ควายสัตว์กูโดนเฉยเลย ด่านนี้มันต้องแคบแขนเดี๋ยววะ แคบแขนนี่ของเท
ของแท้แท้หวาน
ของแท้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 แท้ของแท้แท้มา ไอ้เหี้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากูฆ่าไป18แล้ว กูฆ่าไป18แล้วอะ
ขนาดนั้นเลย
เออโคตรเอาอะ
Protect the bombs.
โคตรโหดอะกระโดดยิง
โคตรโหดกระโดดซ้ำตึก
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
แล้วบิดกูแบบบัณฑิตกูแบบ ไอ้เหี้ย
10 seconds.
มึงก็รู้ว่ากูหยิบเป็นล่ามึงรอให้กูเซ็ตอะไรก่อนได้ไหมไอ้เหี้ย
5 seconds.
แม่ง ตั้งป้าโอ้
Bomb located by Op 4.
EDD mounted. Let them come.
ลัชข้างล่าง แอดตาย
ไอ้เหี้ยรับเร็วสมหน้า
แบ็คเบส one shot โอ้มันตายเหรอวะโดนสองอัน
ยิงตรงไหนวะแบ็คเบสอ่ะ
ยิงไหลมัน one shot เลยคุณนี่ one shot แบบนัดเดียวอ่ะอย่าไป peek ดิ มันจะตายมันจะตายมันโดนตูม
อืม ไอ้เหี้ยไปดูตีน ไอ้ควาย
มึงเล็งอะไรของมึงเพื่อนยิงมึง
ไอ้เหี้ย เพื่อนยิงกูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่มึงยิงอะไรของมึงปืนดีดชิบหาย
ไม่มึง กูสะบัดเมาส์ โอ้เพื่อนรักกูจัด
One Op 4 remaining.
ตัวสุดท้ายอยู่ฮอลเวย์ อย่าพีคเรียบร้อยน้อย โดนข้างบนโดนข้างบนทีวี อยู่ฝั่งแบนดิต อยู่ฝั่งแบนดิตคุณวิฝั่งแบนดิตเออ
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยอย่ายิงเพื่อนนะไอสัตว์ เอาแบนดิต
เออทำไมบัณฑิตกับกูกระตุกอย่างนั้นอ่ะ
แบนดิต moonwalk
โอ้โห
15 seconds. 10 seconds to go.
เดี๋ยวมันก็เข้ามา เข้ามาแล้ว
5 seconds left.
มึงเล็งอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยกูฟัง เสียงผิด
Reach the time limit.
พลาดนิดหน่อย
ไอ้เหี้ย
กูนึกว่ามันมาชิดแล้วนะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงปึ๊ก
ชิดเหี้ย มึงเดินตอกตะล็อกตอกแตก มาทำไม
ไอ้เหี้ยแล้วปิ่งกูเป็นรอย
เป็นร้อยเลยครับพี่
รอยเลยเหรอน้องเอ๋ย
พวกวิ่งไม่ดูตีน
เออ กูเหี้ย
ตายไปซะ
เอาไปซัก ไอ้หน้าเหม็น
ไอ้หน้าหมี
วิ่งไปดูตีนแอดลัดขึ้นมาตุ้ม ต่อหน้าต่อตากูเลย
แบ็คเบียร์ก็อีกตัวตู้
นู้น
แบ็คเบียร์โดนระเบิดกู3อันเลยนะเว้ย ถึงตาย
โล่มันบัง อ๋อ
โดน 2ลูกโดน2ลูกแรก
มันมีโล่
Secure the bombs.
เลือดเหลือแบบนิดเดียว ลูก3ถึงตาย มึงเซตเอาแล้วกันนะไซส์กูไม่รู้ว่าเซตยังไง
แม่งเอ้ย
10 seconds to insertion.
ไปเรียงซอสด้านนี้มั้ง
5 seconds left. Op 4 located a bomb. Protect it. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Ambush set. Stay clear. EDD prime. Stand clear. EDD mount. Let them come.
เออ เสียงรถไถ รถสอง
Ambush set.
ยังเสร็จไม่เสร็จกับระเบิดมัน
ยังเหลือ2ก้อน
Stay clear of blast zone.
อ้าวไอ้เหี้ยไปคานให้เขายิงแล้วงั้น เขายิงรูโดนไอ้เหี้ยไปคานยิงกับเขาควาย
ชั้น2มีเหรอ
รถสองหนึ่ง
มึงแม่งหนีได้ของกูหนีไม่ได้
มึงเล่นอะไรกันอ่ะ
เรนโบว์
เรนโบว์
ไอ้เหี้ย TikTok กูนี่มันมุ่งจริงนะไอ้ปอน
ทำไมวะ
เปิดมาแม่งมีแต่แม่ค้าสักขายเสื้อในแม่ค้าโชว์นมอย่างเงี้ย
Op 4 last stop standing.
ไอ้สัตว์แม่ง ผมบอกเลยที่ว่าเจ้าของโทรศัพท์เป็นคนแบบไหน
ยิงอะไรพี่เก
มันซูมลึกมันซูมลึก มันซูมลึก
ไอ้เหี้ย
เซตอยู่เซตอยู่
ไอ้เหี้ย
มันจู้กระสุนกูกูก็เล็งตาม
มันตึ๊ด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 หมุนล้อหมุนล้อหลบ
ดึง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 
อืม
ดึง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 
ไอ้เหี้ย
อ้าวสวัสดีครับพี่ตูนสบายดีไหม
โอ้โห
ไอ้สัตว์มาตั้งนานแล้ว
ถ้าเป็นงูที่พี่ฉกตายเองฉกเองตาย3 รอบแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกัดแล้วกัดอีกเฮ้ยสนใจกูบ้าง
ฉกต้นขาเสือพุ้นหมดอะไม่รู้เรื่องทักอย่าง
เหมือนเอาก็รู้ตัวไงโอ้กูตายแน่เลยเอามึงเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีเจ้างู
กูตายแล้วเต็มที่เลยงู
ตายแล้วฟื้นมาให้กูฉกใหม่3 รอบ
Op 4 located a bomb. Protect it. 10 seconds left. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. You have been spotted by hostiles. Fall back.
เปิดแล้วไม่เล่นนะเปิดทำครัว
말보다는 행동이지.
ข้างหลังไม่มีคนดูเลย ดูเองก็ได้ ห้องน้ำเข้าไปเกไซส์เดิม ไอ้เหี้ยไปเล่นเหี้ยอะไรข้างนอกหมดวะ
โอ้น็อกมืดมองไม่เห็น
หืม ไพ่
ล้มไหมพี่เค
น็อกไม่ล้มน็อกไม่ล้มน็อกประมาณ70อ๋อล้มโอเคกูนึกว่าถามกูว่าตอนยิง
ล้มไหม
Keep up.
ไอ้เหี้ยลูกพี่ ลงมาช่วยกูบ้างก็ได้ อ๋อแฮตเป็ดอยู่ แล้วไป
Op 4, last operator standing.
สวย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
จีเวพี
ต่อยหัวไอ้เหี้ย
มีราตัวอะไรวะเนี่ย
มันคือปีศาจ
นี่มันคือตัวอะไร มันน่ากลัว
มันคือปีศาจ
เอ้ยก็ยืนแอคกันไปเอาเท่ๆ เอ้ยตัวมึงอัปลักษณ์สุดอะ
ไอ้ตูนมาได้เลยดิพี่
เล่นก่อนเลยลงดันอยู่
อ๋อลงได้ไหมล่ะงั้นเราเล่นเลดบอร์ดต่อ
นึกว่าอยากเล่นบอลตันเดอร์
อยากเล่นกับไก่
โอ้เดอเหรอ โอ้เดอไม่เล่น
ไม่อยากเล่นกับไก่ดิพี่เค
โถ
ไม่เล่นมึงอะ ไม่เล่นกับมึงหรอก